สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำ Webapp ที่ใช้สำหรับค้นหารหัสผ่านนะครับ หรือจะเรียกว่าค้นหารหัสข้อสอบก็ได้นะครับ วิธีการก็คือนะครับ เราจะให้นักเรียนนะครับนำรหัสวิชาเนี่ยเข้ามาค้นหา เข้ามากรอกที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็กด Search เพื่อที่จะรับรหัสผ่าน หลังจากที่กดค้นหาเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นรหัสผ่านแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วนักเรียนก็สามารถนำรหัสผ่านตรงนี้นะครับ เข้าไปกรอกใน Google Form นะครับ เพื่อเข้าสอบในวิชานั้นๆได้เลยนะครับ โดยที่คุณครูไม่ต้องมาคอยบอกคอยแจ้งรหัสผ่านนะครับ หรือจะค้นหาด้วยรายชื่อของวิชาก็ได้นะครับ เช่นนำรายวิชาเข้ามาค้นหาอย่างนี้นะครับ เช่นวิชาภาษาไทยอย่างนี้นะครับ กด Search มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดนี้นะครับ นักเรียนที่อยู่ตามห้องก็ดูรหัสในห้องของตัวเองเอานะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับสอบกลางภาคหรือปลายภาคก็ได้นะครับ จะประยุกต์ใช้ในในแต่ละรายวิชาก็ได้นะครับ จะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิด Spreadsheet ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็จะสร้างเป็น Webapp ค้นหารหัสผ่าน หกห้า เดี๋ยวขอซูมอีกนิดนึงนะครับ มีเมนูอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอันแรกก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ คอลัมน์ A รหัสผ่านนะครับ คอลัมน์ B จะเป็นชื่อวิชา คอลัมน์ C ก็จะเป็นชั้น คอลัมน์ D ก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ แล้วก็มีครูผู้สอน มีรหัสสอบ มีจำนวนข้อสอบนะครับ บรรทัดต่อมาก็จะเป็นวันที่วันที่สอบนะครับ สอบวันที่หนึ่งนะครับ มีรายวิชาที่สอบอยู่สองวิชา มต้นสองแล้วก็มปลายก็สองนะครับ มปลายสามวิชา อันนี้ก็จะเป็นของมหนึ่ง สอง สามนะครับ เวลาที่นักเรียนจะค้นหานะครับ สมมติว่าสอบตอนเก้าโมงนะครับ เราก็อาจจะนำรหัสที่เป็นรหัสผ่านในแต่ละ Google Form เนี่ยนำมาจัดเก็บไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราค่อยนำรหัสวิชานี้ลงมาก่อนสอบสักสามนาทีนะครับ สมมติว่ามหนึ่ง สอง สามสอบตอนเก้าโมงนะครับ เราก็นำรหัสวิชานี้ลงมา ของมปลายสอบเก้าโมงก็นำรหัสวิชานี้ลงมานะครับ นักเรียนก็จะค้นหารหัสผ่านด้วยวิธีการนี้เลยนะครับ หลังจากที่หมดชั่วโมงนะครับ หมดชั่วโมงแรกนะครับ สอบอีกประมาณสิบโมงนะครับ เราจึงค่อยนำวิชานำรหัสวิชาต่อไปนะครับ ลงมา เพราะฉะนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ส่วนกลางคอยดูเรื่องรหัสผ่านนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่คุมสอบจะไม่รู้ว่ารหัสอะไรนะครับ เป็นการสะดวกให้กับนักเรียนได้ค้นหาเลยนะครับ หลังจากที่เราเตรียมนะครับ ข้อมูลใน Google Sheet เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าเตรียมข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ให้เราเข้ามาที่ส่วนขยายนะครับ มาที่ App Script ครับ คลิกเข้าไป ก็จะมี จี เอส กับ Index นะครับ ในส่วนแรกรหัส จี เอส นะครับ ก็มีคำสั่ง doGet นะครับ เราก็จะตั้งเป็นระบบค้นหารหัสผ่านนะครับ ส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือน responsive นะครับ responsive ก็คือเวลาเราดูในโทรศัพท์เนี่ย จอมันมันดูพอดีอะครับ มันไม่ มันไม่ต้องมาซูมนะครับ ส่วนฟังก์ชันต่อมานะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะไปดึงคำสั่ง from object ตรงนี้มานะครับ เป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการค้นหานะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน search tag นะครับ spreadsheet ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องใส่ ไอ ดี ของเรานะครับ ใส่ ไอ ดี ของเราตรงนี้เข้ามานะครับ เนี่ย ไอ ดี นี้นะครับ Copy แล้วก็คัดลอกแล้วก็นำมาวางนะครับ Data Length ตรงนี้นะครับ Data Length ตรงนี้ก็คือ ก็คือตรงนี้นะครับ Final แล้วก็คลิกเปลี่ยนแล้วก็คัดลอกนะครับ Copy เสร็จแล้วเราก็นำมาวาง ดูที่คอลัมน์ไหนบ้างนะครับ A มา D นะครับ เราก็จะใช้จาก เอ สอง จนถึง D นะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้จาก เอ สอง มาถึง D เราจะให้มันขึ้นโชว์แค่แค่แค่ส่วนนี้พอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัส จี เอส นะครับ ต่อไปมาดูรหัส Index บ้างนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของ body ตรงนี้นะครับ เราต้องการจะเปลี่ยนตรงนี้เราก็เปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ พิมพ์รหัสผ่านรหัสวิชา หรือไม่เปลี่ยนคงไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้าง table ตรงนี้นะครับ อพอมันสร้าง table ตรงนี้มานะครับ สร้าง table ตรงนี้มาเราก็ให้มันขึ้นมาแค่ รหัสวิชา วิชาชั้น รหัสผ่านนะครับ ขึ้นมาแค่นี้ ในส่วนนี้ก็จะขึ้นมาแค่นี้นะครับ สี่ตัวนี้นะครับ หรือใครอยากให้มันขึ้นมาเยอะกว่านี้ก็ใส่แทรกเข้าไปนะครับ คลิกแถวนี้แล้วก็แทรกเข้าไปแทรกเข้าไปนะครับ ถ้าสี่แถวนี้มันก็จะพอดีกับกับหน้าจอโทรศัพท์เราพอดีนะครับ โอเคครับลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างเป็น Webapp นะครับ เพื่อใช้งานนะครับ ให้เรามาที่สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เข้าไปที่อันแรกเลย คลิกที่ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ WebApp ถ้ายังไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกก็ติ๊กด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทุกคนนะครับ ผู้มีสิทธิ์เข้าถึง ทำให้ใช้งานได้ ใช้งานครั้งแรกนะครับ เราก็ต้องตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับ คลิกไปที่อีเมลของเรานะครับ ขั้นสูง ไม่ปลอดภัยนะครับ อนุญาต เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นครับ ทดสอบดูก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูทดสอบ คลิกมาที่ ทดสอบนำไปใช้งานได้นะครับ คลิกเข้าไป เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์ด้วยรหัสวิชานะครับ พิมพ์ด้วยรหัสวิชานะครับ กด Search ก็จะเจอรหัสผ่านตรงนี้ขึ้นมานะครับ หรือจะลองพิมพ์ด้วย ชื่อวิชานะครับ ลองดูนะครับ ชื่อวิชา คลิกเข้าไป Search มันก็จะขึ้นวิชาคณิตศาสตร์มาทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็อยู่มไหนล่ะมหนึ่งเลือกของมหนึ่งไปนะครับ หลังจากเราทดสอบจนรู้จนมั่นใจว่าโอเคละ WebApp เราใช้ได้การใช้การได้แน่นอนนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ ตัวจัดการทำให้ใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ มาที่แก้ไขนะครับ มาที่เวอร์ชั่นใหม่นะครับ เสร็จแล้วคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้มันจะมีชื่อว่า WebApp นะครับ ให้เรานำลิงก์ตรงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือนามสกุล exec นะครับ ถ้าเป็น exec โอเคนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดเสร็จสิ้นครับ เราจะเอาไปไว้ที่ไหนล่ะ เราจะเอาไปไว้ที่เว็บไหม หรือเราจะเอาไปไว้ที่ไหน อันนี้ผมขอทดสอบนำลิงก์นี้ไปวางไว้ที่ อ่า เสร็จแล้วเราลองมาคลิกเข้าไปดูครับ ใส่รหัสใส่ชื่อวิชาเข้าไปเมื่อกี้เลยนะครับ อ้าวเราลองเอารหัสวิชาของม.ปลายดูบ้างนะครับ เอาเป็นวิชา อันนี้สมมติว่าเราสอบวันที่สองเนาะ แล้วลองลองลองค้นหาวันที่สองดูนะครับ เทคโนโลยีตรงนี้เลยนะครับ คัดลอกนำมาวางนะครับ กด Search เรียบร้อยนะครับ รหัสวิชาขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ หรือสอบวันสุดท้ายนะครับ เราลอง search ดูนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ กด Search เรียบร้อยนะครับ ก็ขึ้นมาพร้อมใช้งานนะครับ นักเรียนก็นำไปเข้าสอบได้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้ในการใช้ Webapp นะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถนำไปทดลองใช้กันได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะนำไปพัฒนาต่อนะครับ หรืออยากจะนำไปใช้งานนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ